สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 257 นะครับ EP ที่ 257 ก็ เหมือนเดิมนะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ มีของสวยๆมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็รุ่นก่อนนี้หายไป 4 วัน นะครับ มาลงได้ 1 EP แล้วก็เว้นไปได้วันหนึ่ง2วันนะครับ ก็มาลงอีก 1 EP ก็คือ EP ล่าสุดก็คือ EP นี้ EP นี้เป็น EP ที่ 257 นะครับ ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 3 ช่องทางนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ 0637973771 นะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มีรูปภาพ QR code ของ LINE นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ PFC ทุกๆท่านนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ ถ้า ตอบช้า ถ้าเกิดตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอบช้าต้องขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีก็ยุ่งๆหลายทางนะครับ หลายทางเมื่อวานนี้ก็ไปหาของมานะครับ ก็มีของสวยๆมาแบ่งปันนะ แล้วก็มีของหลุดจองนะครับ มีของหลุดจอง <coughs> มีของหลุดจองมา 2-3 รายการนะครับ ก็คือหลุดจองนะ พี่ๆ FC ท่านไหนชอบหรือสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ ราคาไม่แพงนะสำหรับ EP นี้ผมแบ่งให้เลยทุกรายการนะครับ ถูกใจราคาไหน นะครับ ถูกใจชิ้นไหน ถามราคามา ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ๆนะครับ พี่ๆ FC ท่านไหนชอบก็ลองทักแคปรูปมาสอบถามได้นะครับ ช่องผมยังไม่มีปลายทางนะครับ ยังไม่ได้ทำปลายทางต้องขออภัย พี่ๆ FC พี่ๆชาว YouTube หลายๆท่านนะ ที่บอกว่าทำไมยังไม่มีปลายทางต้องขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีมันปลายทางมันยุ่งยากนะครับ ผมเข้าใจนะ แต่ก็ ลองศึกษาผมก่อนนะครับผมลองศึกษาผมก่อนนะ ผมคุยง่ายนะครับ คุยง่ายใจดีนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย คุยง่ายและใจดีไม่ต้องกลัวกันนะครับ คุยกันง่ายๆ ใจดีด้วยนะครับพี่ FC ท่านไหน ได้สัมผัสผมแล้วนะ ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนชัดเจนนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ตรงไปตรงมาชัดเจนแน่นอนนะครับ ผมเองอะ อยากให้พี่ FC หลายท่านนะได้ของดีๆไว้บูชานะครับ ของผมเป็นพระเหมาบ้านนะ เป็นพระเหมาบ้านนะครับ เหมามาได้แต่ละทีก็ บางทีก็มีนะครับ ขาดทุนบ้างกำไรบ้าง มีนะมี ของผมเนี่ยถ้าเกิดผมขายได้ต้นทุนคืนมาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าของผมแบ่งให้พี่ FC ได้แน่นอนนะครับ มีพี่ FC อ่ะจองของไว้แล้วของหลุดจองนะครับ หลุดจอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน ก็วันนี้มีมีด3เล่มนะครับ มีมีด3เล่ม มีพระเครื่องหลายรายการเลย แล้วก็มีเครื่องรางนะครับ มีเครื่องรางก็มีตะกรุด นะ เป็นตะกรุดกับกุมารมะเฟืองนะครับ ตะกรุดกุมารมะเฟือง <coughs> ที่เหลือก็เป็นพระเครื่องนะครับ พระเครื่อง จะมีหลายหลวงพ่อนะมีหลายหลวงพ่อนะครับก็ลองดูเอาส่วนมากก็จะเป็นพระพื้นที่บ้านผมซะเยอะนะครับพระพื้นที่บ้านผมซะเยอะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับแบ่งได้ต่อรองได้ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกพี่ กฎกติกาของช่องมีอยู่เสมอนะครับให้พี่ FC ทุกท่านนะครับศึกษาก่อนสะสมนะ ศึกษาก่อนสะสมดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับควรศึกษา ก่อนเก็บสะสมดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูได้นะครับ ดูไม่เป็นเอาคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูมาช่วยกันศึกษานะครับ ชอบไม่ชอบ พูดกันง่ายๆตรงๆได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับก็ EP นี้มาไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกัน รายการแรกเลยเป็นมีดนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นทั้งคู่เลยนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นทั้งคู่นะครับเป็นมีดด้ามไม้คอเหล็กนะครับด้ามไม้ฝักไม้คอเหล็กด้ามงาฝักไม้แหมโบราณนะครับ สองเล่มเป็นมีดยุคต้นทั้งคู่นะครับ มีดยุคต้นทั้งคู่เล่มแรกนะครับเล่มแรกยาว10นิ้วนะ ใบ6นิ้ว นะครับเล่มที่2นะเล่มที่2มีด7นิ้วครึ่งใบ4นิ้วนะครับ ราคาไม่แพงละกันพี่ FC ราคาไม่แพงผมแบ่งให้ได้ผมแบ่งให้ก็ลองต่อรองกันเข้ามาลองทักถามราคากันเข้ามาเปิดใจนะครับเปิดใจทักถามผมได้เลยนะครับ เล่มแรกเนี่ยเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ มีดยุคต้นนะผมบอกก่อนนี่ ยุคต้นโบราณเลยนะครับคอเหล็กนะ คอเหล็กนี่ ตอกน่องสิงผีเสื้อนะครับเขาเรียกน่องสิงผีเสื้อหรือน่องสิงกระหนกก็ได้นะครับ นี่ ดู สวยๆนะครับ สวยๆเลยมีด ใบสวยมากนี่ มีดใบสวยมากเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ราคาไม่แพงหรอก ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับลองทักกันเข้ามา คุยได้นะผมคุยได้นะครับ ผมกล้าพูดว่าของผมไม่แพงนะ นี่อันนี้เป็นด้ามงานะช้ำๆเลยยุคต้นเหมือนกัน แหมทากลายนะครับแหมทากลายแปะตังนะครับนี่ ตอกเสมาเต็มใบนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นเหมือนกันนะครับตอกเสมาเต็มใบ ก็ พี่ FC หลายท่านนะอยากได้แต่ไม่กล้าต่อนะครับไม่กล้าต่อผมแบ่งได้ผมก็แบ่งให้นะครับผมแบ่งได้ผมแบ่งให้ ผมพูดง่ายชัดเจนอยู่แล้วนะครับ พูดง่ายชัดเจนคุยง่ายด้วยนะครับ คุยง่ายถ้าพี่ FC ท่านไหนชอบก็ลองทักกันเข้ามานะครับ ลองทักกันเข้ามาส่วนมีดเล่มนี้ นะ หลุดจองมาผมไม่ได้เอามาลงนะ เป็นมีดหลวงพ่อบุญมีนะครับ หลวงพ่อบุญมี แหมปิ่นโตด้ามเขานะครับนี่ แหมปิ่นโตด้ามเขานะ นี่ ผมบอกเลยว่าแหมปิ่นโตเล่มเนี้ยเจ้าของเช็ดและดูแลดีมากนะ แล้วมีดอ่ะสมบูรณ์มากนะครับนี่ ผมบอกเลยว่ามีดสมบูรณ์มากแหมปิ่นโตนะ มีดหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับนี่ สวยๆด้ามเขานะครับนี่ มีดด้ามเขานะครับผมบอกเลยว่าสวยจริง สำหรับ พี่ FC ท่านไหนที่อยากได้ก็ลองทักเข้ามาสอบถามราคาผมแบ่งได้ผมแบ่งให้นะคุยกันง่ายๆนะครับถูกใจจ่ายจบ นะ ส่วนอันนี้นะ เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมเป็นพระหล่อโบราณพิมพ์ประกบสองหน้านะครับนี่ พิมพ์ประกบสองหน้า สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนี่ สวยๆเลย เป็นพระหล่อโบราณนะครับมีการตะไบเก็บขอบนะนี่ เขาตะไบเก็บขอบ เก็บรายละเอียดนะเป็นพระหล่อโบราณที่สวยนะองค์เนี้ย ราคาไม่ได้แพงนะพี่ FC ลองถามราคากันมาได้แบ่งได้นะครับแบ่งได้ องค์หนึ่งไม่แพงนะครับอยากบูชาทักมาสอบถาม นี่ กะลาพ่อน้อยนะครับ นี่ มีพี่ FC หลายท่านดูเป็นพ่อปิ่นนะ อาจจะเป็นพ่อปิ่นก็ได้เพราะว่าอักขระ อาจจะเป็นพ่อปิ่นนะครับ นี่ แต่ด้านหน้ายุคพ่อน้อยแน่นอนแต่ก็ไม่เข้าใจนะผมได้มาสภาพนี้ นะครับได้มาสภาพนี้ ผมดูเป็นพ่อน้อย นี่ เหรียญพรมสีหน้าอาจารย์เฮงนะครับ เหรียญพระพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงมีลูกค้าต่อมาแล้วนะ ต่อมาแล้วผมเก็บให้ พอมาถึงอีกวันหนึ่งมาต่ออีก บอกเลยราคาในที่ผมให้เนี่ยมันถูกที่สุดแล้วครับ ราคาที่ผมให้เนี่ยถูกที่สุดแล้วครับพี่ๆนะ นี่ราคาที่ผมให้เนี่ยถูกที่สุดแล้ว แล้วเหรียญแล้วเรื่องของเรื่องเลยเหรียญดูง่ายนะครับนี่ เรื่องของเรื่องเลยเหรียญดูง่ายสวยๆนะ ต่อแล้วต่ออีกผมให้ไม่ได้จริงๆในเมื่อต่อมาแล้วในราคานั้นนะครับ นี่ พระหลุดจองกันมี2องค์นะเดี๋ยวมีอีกนะครับ อันนี้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลี่ยมเงินยกซุ้มนาคนะ เลี่ยมเงินปิดหลังขุนนาค สวยๆ นี่ สวยๆเลยนะครับ PPFC ท่านไหนชอบทักมาได้นะไม่แพงนะผมแบ่งให้ ล้มมวยให้เลยวันนี้ เหมือนล้มมวยให้นี่ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ จุ่มรักแห้งๆเก่าๆสวยๆนะครับ ทวดทรงองค์เอวได้หมดนะครับรักเก่าถึงยุคแน่นอนนะนี่ รักเก่าถึงยุคสวยๆ PPFC ท่านไหนชอบก็ทักมา กุมารเคยเอามาลงแล้วให้ดูนะครับนี่ สวยนะตัวจริงเสียงจริงเหมือนกันนะหลวงพ่อเต๋นะครับ กุมารงาแกะหลวงพ่อเต๋นะครับสวยๆเลย ราคาไม่แพงนะ นี่ ตะกรุดเงินอาจารย์เฮงไพวันนะครับ ตะกรุดเงินผมมี2ดอกอีกดอกหนึ่งยังหาไม่เจอเลยผมได้มา2ดอก ได้มาเป็นตะกรุดคู่อาจารย์เฮงไพวันนะตะกรุดเงิน ผมได้มาคู่กัน2ดอกนะครับนี่ ผมได้มาคู่กัน2ดอกนะครับ ตะกรุดเงินอาจารย์เฮงไพวันนะครับสวยๆเลยนะ ไม่แพง ไม่แพงนะครับ แล้วส่วนนี่ตะกรุดมงคลโตรส นี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับ มี2ดอกอันนี้เป็นเงินนะเอ้ยอันนี้เป็นทองนะครับ หัวหุ้มทองท้ายหุ้มทองแท้นะ นี่ มี2ดอกสวยๆเลยลายเกลียวเชือกถากเชือกจุ่มรักนะครับ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาไม่แพงละกันผมแบ่งให้นะครับ ในราคาที่จับต้องได้ คุยกันง่ายๆแบ่งของกันง่ายๆผมใจดีคุยง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ มารวิชัย อกใหญ่หน้าใหญ่ข้างเรียบเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะ เป็นพระเนื้อดินผสมผงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่ สมเด็จแหวกม่านมารวิชัยนะครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้เลยนะ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับสวยๆเลยนะนี่ วัดบางกระพร้อมสวยๆพี่ๆ FC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับ ส่วนองค์นี้นะนี่ เหรียญอาจารย์นำนะครับ นี่เหรียญอาจารย์นำ สวยๆเลยนะครับ วัดดอนศาลานะครับนี่ วัดดอนศาลาเหรียญเนื้อเงินพัทลุงสายใต้นะครับสายใต้ เหรียญคมกิฟนะ PPFC เหรียญคมกิฟเนื้อเงิน PPFC ท่านไหนชอบทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่แล้วผมได้เหรียญหลวงพ่อกวยมาใหม่1เหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองฝาบาทรุ่นแรก อีกฝั่งหนึ่งจานยันตุ๊กตานะครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งจานพุทธซ้อนนะสวยๆเลย นะครับ นี่ เหรียญ2504เนื้อทองฝาบาทรุ่นแรกเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับ มี PFC ท่านไหนอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะครับ <coughs> ส่วนเหรียญนี้นะนี่ เหรียญหลวงพ่อเดิม2482นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทอง ดอกจันโค้งนะครับ เหรียญรูปไข่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆนะครับ นี่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี้นก สวยมากองค์เนี้ย เป็นพระเนื้อดินยุคต้นนะครับเป็นพระเนื้อดินยุคต้น นี่ผมชอบจังเลยองค์เนี้ย ยิ่งส่องเท่าไหร่ยิ่งมันนะผมบอกก่อน ส่องเท่าไหร่ก็มัน หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี้เม่น มันมากอ่ะผมดูมันมากองค์เนี้ย ส่องไปส่องมา ชอบครับ องค์นี้ชอบจริงๆ พี่ FC ท่านไหนชอบนะ ทักมานะครับแบ่งปันได้เป็นพระเนื้อดิน ยุค24ปลายๆ หลวงพ่อปางวัดบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่เม่นนะ ผมว่าสวยอะองค์นี้สวยมากนะครับนี่ ดู สวยจริงนะครับสวยจริงๆไม่จกตาแน่นอนพระองค์เนี้ย นี่ เคยได้มาแบบไม่มีเลี่ยมเก่านะ ภาพเพชรกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ภาพเพชรกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ ผมเคยได้มาแบบไม่ได้เลี่ยม นี่อันนี้เขาเลี่ยมเก่าโบราณไว้นะครับเขาเรียกเลี่ยมเดิมโบราณนะอย่างเงี้ย นี่ ดู ภาพดูง่ายมากบานเนี้ย นี่ ภาพดูง่าย นะครับ ภาพดูง่ายมาก PPFC ท่านไหนดูชอบนะทักมาได้เลยนะครับทักมา พร้อมแบ่งปันให้เลย นี่ ปิดตา ก้นครกนะครับ สวยๆองค์นี้เก่าจริง เก่าจริงเก่าจังเลยนะครับนี่ แล้วราคาไม่แพงนะ PPFC ผมแบ่งได้ผมแบ่งให้นะ นี่ เก่าจริงๆนะครับเก่าจริงๆ พี่ FC ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับนี่ มะเฟือง หลวงพ่อพักวัดโบสถ์สวยๆจังหวัดอ่างทองนะครับนี่สวยจริงนะครับ นี่ เหรียญกรมหลวง หลวงปู่ทิมวัดสหารไร่นะครับ เหรียญ นี่อุดมศักดิ์เขตอุดมศักดิ์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะ นี่สวยๆเลยเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆเหรียญนี้แกะออกจากกรอบทองนะที่ผมเคยพูดครั้งที่แล้วนะมี2เหรียญตอนนี้เหลือ2เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ เหรียญหยดน้ำเนื้อทองแดงนะครับนี่ เนื้อทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับนี่ เหรียญผิวเดิมเขาเลี่ยมไว้อ่ะเขาเลี่ยมทองไว้แล้วเขาแกะทองออกไปนะครับนี่ เหรียญสวยกิ๊บนะเหรียญคมมาก เหรียญสวยเดิมนะครับเหรียญสวยเดิมนะ เรียมอยู่ในกรอบทองไม่เคยโดนเหื่อ ผมบอกเลยว่าเหรียญสภาพคมกิ๊บ PPFC ท่านไหนชอบนะทักมาได้นะครับทักมาได้ นี่ ผมได้ประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามานะครับ เป็นประภามณฑลรัศมีข้างเลอะเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับหรือทองแดงเถื่อน หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะ เป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่เป็นพระหล่อโบราณ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะมีการตะไบข้างเก็บขอบสี่มุมนะครับนี่ พระหล่อโบราณนะจะมีการตะไบข้างเก็บขอบสี่มุมนะครับ เป็นประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์รัศมีข้างเลอะ PPFC ท่านไหนดูชอบนะ ทักมาสอบถามกันได้ นี่ผมได้ของมาชิ้นหนึ่ง ยังไม่ได้เอาลงเลย ก็กะว่าเดี๋ยวจะเก็บไปก่อนมันสวยจนเกินไปนะครับสวยจนเกินไป สวยมากเขาเรียกว่าสวยมากแล้วกันนี่ อันนี้มาโชว์นะนี่ สภาพอย่างนี้นะผมบอกเลยว่านางฟ้านะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดปากกาหลวงพ่อเดิมสามกษัตริย์นะ ด้ามงาฝักงานะครับตัวเล็บเหน็บเป็นนาค ผมบอกเลยว่าเล่มนี้นางฟ้าเลยเพราะว่าเดิมจริงๆมีดไม่เคยใช้นะ มีดไม่เคยใช้นะครับสามกษัตริย์ ติดอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยที่แหมขาดเพราะเจ้าของเขาไม่ใช้ต่อนะครับนี่ เขาได้มาแล้วแหมมันขาดเขาก็เลยไม่ใช้เลยเก็บนอนเซฟยาวๆนะครับ สวยมากนะนี่ผมบอกเลยว่าสวยมากเล่มเนี้ย นี่ สวยมาก สภาพสมบูรณ์จริงๆนะอย่างเงี้ย นี่เก็บนะครับเก็บไว้ก่อน เอาไว้ชมใน EP ต่อไปแล้วกัน นะเขาเรียกว่า ทิ้งน้ำจิ้มไว้ให้หน่อยหนึ่งนะครับก็ PPFC ท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะครับทักมาได้มีดเล่มนี้ยังอยู่นะมีดพกปืนด้ามปืนนะครับนี่ มีดด้ามปืนยังอยู่นะครับ ไม่แพงนะไม่แพงแบ่งให้ วันนี้ปรับราคาลงให้ด้วยนะครับ นี่ลายตอกลายเพชรพญาธรไว้เคยดึงให้ดูแล้วนี่ เพชรพญาธรนะครับ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวปรับราคาลงให้ PPFC ท่านไหนชอบหรืออยากได้ก็ทักกันเข้ามานะครับ EP นี้ผมก็มีของสวยๆมาแบ่งปันพี่ FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ก็ฝากพี่ๆชาว YouTube ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาแล้ว รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นใน EP ต่อๆไปของผม EP นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ FC ทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ